มันมีอะไรบางอย่างมาคอยบอก มันมีอะไรบางอย่างมาคอยกระซิบ ว่าคุณต้องทำ สมองสั่งให้เราคิดแต่จิตสั่งสมองอีกทีนึง ค้นพบว่า เราสามารถ สะกดจิตได้เดี๋ยววันนี้มาพิสูจน์กันว่าทำได้แค่ไหน คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยใช้สมองซีกซ้ายใช่ไหมครับ เราก็จะบังคับให้สมองซีกที่ไม่ค่อยถูกใช้เนี่ย ใช้ ด้วยการทำสิ่งต่อไปนี้ครับ เพราะเรารู้ว่าสมองซีกซ้ายคุมมือขวาสมองซีกขวาคุมมือซ้ายมันตรงข้ามกัน นะครับเดี๋ยวผมจะทำสิ่ง ตัวอย่างต่อไปนี้นะครับจำไปสอนสอนพ่อสอนแม่สอนพี่สอนน้องสอนลูกน้องสอนเพื่อนนะครับไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้นนะครับภายในหนึ่งเดือนท่านจะเป็นคนใหม่
หนึ่งสองสาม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 
เร็วขึ้นอีก หนึ่งสองสาม อ้าวได้แฟนพันธุ์แท้แล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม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 ปรบมือครับ นะครับอ่ะนับทำให้ดู
หนึ่งสองสาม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 
ทำก่อนนอนกับตื่นนอนนะครับ ทุกท่านเคยทราบไหมครับว่า เราเคยมีสองคนในร่างเดียวกันไหม คนหนึ่งบอกเธอต้องตั้งใจเรียนนะ เธอต้อง A หมดนะ อีกคนหนึ่ง กินเหล้ามันกว่า คนหนึ่งคือ conscious อีกคนหนึ่งคือ subconscious ตอนนี้เรามารู้ความลับเรื่องนี้แล้วก็ คอยสะกดไอ้เจ้า subconscious อย่าให้มันเกเรมากเกินไปทุกคนวาดรูปนี้ลงไปในกระดาษของเรา อ่าวาดลงไปครับ จิตกังวลอยู่ใช่ไหม ถูกหรือเปล่าใช่ไหม เขียนรูปนี้อีกครั้งหนึ่ง โดยไม่ยกปากกา นี้ถูกแล้ว ผิดแล้วกลับไปเลยกลับไปเลยผิดแล้ว อ่าผิดแล้วกลับไปเลยกลับไปเลยอ่าโชว์โชว์ อ่ากลับไปเลยผิดแล้วกลับไปเลย อ่าผิดอีกแล้วกลับไปเลยครับ ชื่ออะไร
ชื่อบีบีค่ะ
บีบีตบมือให้บีบีหน่อยครับ บีบีทำได้ไง
หนูก็วาดเล่นๆไปค่ะ
ทำไปกี่รูป
อืมหนูทำได้รูปที่สามอะค่ะ
มือสั่นเลย
ไม่ค่ะ
ทำไมมือสั่น
หนาว
อ่าพี่แซมอยากให้เรา เล่าเล่นอาการนิดหนึ่งนะครับก็คือพยายามทำงานเป็นทีม นะครับ คิดเยอะๆเอาไอเดียมาแชร์กันหลายคนดีกว่าคนเดียวนะครับ แล้วก็ทำจากง่ายไปยากครับถ้าโจทย์ยากไปทำจากง่ายไปยากงานโฆษณาที่ผมได้รางวัลระดับโลกผมไม่เคยคิดไอเดียเดียวเลย ผมคิดเป็นร้อย แล้วเลือกแค่หนึ่งเดียวที่คุณเห็นนี่คือ หนึ่งในร้อยนะครับ
แต่อีฟอะ ฮะ เห็นครั้งแรก
ก่อนครับเชิญครับ พี่โยฝากจับเวลาให้ด้วยนะครับ
เกินไปอ่ะแล้วคือแบบตรงนี้ก็ประมาณแบบ คือให้มันเหมือนกับมีแรงว่าเฮ้ยเราควรที่จะลุกขึ้นมาแบบทำอะไรสักอย่างได้แล้วอ่ะ
แต่งตัวเป็นเป็นนักธุรกิจเป็นพ่อค้าเป็นอะไร
คล้ายๆกับว่าเราเป็นแบบว่าเป็นกรมสรรพากรค่ะผู้ประกอบการทั่วไป
แล้วเด็กก็ติ๊กแต่ว่า พ่อเราเป็นคนดีนะ
เหมือนอาจารย์ให้ทำแบบสอบถามว่าพ่อเราเป็นยังไง
อ่าโอเค หนูต้องตีโจทย์กันแล้วว่ารายได้ของประเทศมาจากการที่คนในชาติเสียภาษีใช่ไหมแล้วเงินนั้นอ่ะมันเอาไปไหนมันก็เอาไปที่รัฐบาลถูกไหมรัฐบาลก็เอาเงินมาบริหารประเทศถูกป่ะ สวัสดีครับผมอาจารย์แซมแสนชัยเวสารัตกูลนะครับหรือบางคนเรียกอาจารย์แซมสะกดจิตครับวันนี้ก็ได้มา อบรมน้องๆที่ RD Camp รุ่นที่ห้าแห่งนี้ครับมีความน่าสนใจมากนะครับมีการรวบรวมจากมหาวิทยาลัยต่างๆหลากหลายของประเทศไทยเลยนะครับแล้ว เป็นทำให้ผมประหลาดใจและแปลกใจว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยก็มีความคิดสร้างสรรค์แล้วก็มีไอเดียที่ดีๆนะครับผมคิดว่านี่เป็นโอกาสอันดีที่จะทำให้เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่เนี่ยที่จะเรียนจบปริญญาตรีและเติบโตไปทำงานในสังคมเนี่ยถือเป็นกระบอกเสียงหนึ่งที่จะไปชี้แจงไปแนะนำอย่างน้อยน้องๆเหล่านี้ก็จะต้องบอกคนในครอบครัวเขาบอกพ่อแม่พี่น้องเขาบอกเพื่อนๆที่มหาวิทยาลัยเขาว่ากรมสรรพากรมีแคมเปญแบบนี้และสิ่งที่กรมสรรพากรทำภาษีไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากลัวอย่างที่เราคิดครับผมอยากให้น้องๆกลุ่มนี้โครงการนี้และน้องๆรุ่นต่อไปที่จะมาเป็นสมาชิกของ RD Camp เรารุ่นที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปในอนาคตเนี่ย ทำให้เต็มที่ครับมีเท่าไหร่ใส่มาให้หมดเลยครับแล้วท่านจะภูมิใจว่าเราทำเต็มที่แล้วนะครับไม่เสียใจในวันข้างหลังแน่นอนครับ